สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับกอล์ฟก็อยู่บนรถนะครับนี่อยู่บนรถเนาะก็เป็น รถ Ranger Sport นะครับก็เอามาเติมน้ำมัน นะครับแล้วก็กำลังจะ ขับไปส่งลูกค้า นะครับวันนี้เราเอารถกลับมาก็ตอนกลางคืนนะครับเราเติมน้ำมันไปแล้วนะครับวันนี้เติมเต็มถังเนาะ แต่น้ำมันมันแพงหรือคันนี้มันหมดถังหรือยังไงกันไรเนี่ยเติมไป 2,600 กว่าบาทนะครับ ถังมี80 ลิตรนะครับถังมี80 ลิตรผมเติมน้ำมันเข้าไป79 ลิตรกว่า นะครับแหมมันช่างหมดเลยจริงๆนะครับก็อ่ะนะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเติมเนาะเราเติมให้ลูกค้านะครับเราก็ เต็มถังจริงนะครับถ้าเกิดบอกว่าลูกค้าแถมน้ำมันเต็มถังก็เต็มถังจริงนะครับมีให้ดูเนาะหรือว่าเราไปส่งรถนะครับเบิก ค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องว่าเติมน้ำมันรถลูกค้านะครับทุกครั้งเราก็มีใบเสร็จหรือว่ามีรูปให้ดูนะว่าเราเติมจริงๆนะครับไม่มีนะแถมเต็มถังแล้วแบบเติมน้ำมัน 2,000 2,100 อ่ะแบบลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับไม่มีนะครับอันนี้ลูกค้าของผมรู้อยู่แล้วนะครับผมถ่ายให้ลูกค้าดูหมดแล้วเนาะก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะครับก็ วันนี้นะครับจริงๆอ่ะลูกค้ารับรถพรุ่งนี้ ผมใช้คำนี้ก่อนลูกค้ารับรถพรุ่งนี้นะครับแต่ด้วยความที่ลูกค้ามารับรถเนี่ยใกล้บ้านผม เนาะแล้วก็เลิกรับเช้าลูกค้าก็เลยบอกว่าคุยกันว่าผมขออนุญาตเอารถกลับคืนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปจอดที่บ้านผมพรุ่งนี้เช้าก็เอารถไปส่งมอบนะครับเพราะว่า ถ้าพรุ่งนี้เช้าผมตีมาเอารถแล้วก็ไปส่งมอบรถลูกค้าอีกทีน่าจะประมาณสัก3 ชั่วโมงนะครับ นะเพราะว่าบ้านผมไกลจากบริษัทก็ ประมาณ55 โลเนาะ นะครับ มา55กับอีก55ก็100 กว่าโลใช่ไหมครับก็เลยขออนุญาตลูกค้าเอากลับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอารถลูกค้าไปกลับไปจอดที่บ้านเนาะเราเติมน้ำมันมาแล้วนะครับนี่เราเติมน้ำมันมาแล้วนะครับเต็มถังจริงๆนะครับตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่านะครับ2 ทุ่มกว่านะครับนี่ก็ เหลืออีกสักประมาณสัก40 กว่าโลแล้วนะครับเหลือประมาณสัก40 กว่าโลแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ครับ นะครับวันนี้นะถ้าทางจะมองไม่เห็น เซลล์แล้วเพราะว่าเซลล์เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ นะครับอ่ะวันนี้นะครับรถที่กอมมาส่งเนี่ยเป็นตัวสปอร์ตขับ2นะครับเป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับก็ที่มาถ่ายให้ดูเลยเพราะว่าคันนี้นะครับใช้ล้อเดิมและเปลี่ยนยางนะครับบางทีเราอาจจะบางท่านอาจจะไม่ ตอนกำลังตัดสินใจเนาะจะใส่ล้อเลือกยางทีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะครับก็จะได้รู้เลยนะครับวันนี้มาในยาง AT ของ Yokohama ครับ นะครับ Made in Japan นะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับ นี่เพราะเดี๋ยวผมขึ้นทางด่วนนะทางกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมขึ้นทางด่วนปุ๊บเราก็จะมาเฮ้ยมาลองดูกันว่าวิ่งบนทางด่วนเสียงเป็นไง นะครับเพราะว่าค่าตัวเจ้าตัวยางตัวนี้ก็นะครับก็พอสมควร นะครับเราจะได้ลองดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องความรู้สึกกันนะครับก็เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยครับ นะครับเราก็ ลองวิ่งดูเนาะ นะครับก็ เงียบดี นะครับเป็นยาง AT อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเงียบดี โอเคเลย นะครับแน่นอนแหละครับบางคนบอกยางใหม่มันเงียบอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะจากที่ผมเคยขับมาหลายตัวนะครับบางทียางใหม่เนี่ย มันมีเสียงเลยตั้งแต่เริ่มเลยก็มีนะครับก็ จะใช้คำว่าอะไรดี คุณภาพตามราคา นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยก๊อฟจะต้อง ขายแต่แบบยางแพงๆหรืออะไรนะครับยางเปรียบเสมือนรองเท้าอะครับ คุณใส่รองเท้าดีคุณก็ไม่ ปวดขา ใช่ไหมครับยางก็คุณใส่ยางดีมันก็เกาะถนนมีความเงียบนะครับวิ่งได้ดีนะครับแต่ว่า ยางแต่ละตัวก็มีจุดเด่นจุดด้อย ของแต่ละแบบนะครับก็สนใจยังไงก็ สามารถที่จะสอบถามพูดคุยได้นะครับนี่แล้วรถคันนี้ลูกค้าติดเกจด้วยนะเห็นไหม แม่มันจะขับรถสปอร์ตนะ ครับก็ ลูกค้าอยาก ติดนะครับตัวนี้เพราะว่าจะได้ดูเรื่องของความร้อนเรื่องของอะไรนะครับ ก็ติดได้นะครับตัวนี้ใช้ OBD เสียบ นะครับก็เสียบแล้วก็ใช้ได้เลยเนาะนี่นะครับตอนเราซื้อมาเราก็ต้องดูด้วยนะครับให้มันเสียบแล้วใช้งานได้นะครับก็เนี่ยผมก็ให้ดูนะ ครับ ดูเรื่องของความเร็วเรื่องของอะไรเนาะนะครับ เพราะตัวนี้ลูกค้าซื้อเกจแล้วส่งมาให้ผมติดให้นะครับ ผมว่ายางโอเคเลย โอเคนะ ยางก็ไม่ได้ ขี้เหร่ นะครับดีเลยแหละ นะครับวิ่งขนาดนี้นะครับเสียงเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเลยนะครับเผื่อใครนะครับสนใจนะครับตัวนี้โยโกฮาม่านะครับโยโกฮาม่านะ265 60 18นะครับ แล้วก็ลองขับเพลินเลยทีนี้ นะฮะ เราก็ วิ่งเรื่อยๆนะครับดูเวลา นี่วันนี้รถไม่ติดนะครับวันที่ก๊อฟขับมาจริงๆเนี่ยวันนี้คือวันเสาร์นะครับวันที่ก๊อฟถ่ายนะครับก็วันนี้วันเสาร์ก็ 2 ทุ่มกว่าก็สบายๆนะครับถ้าเป็นวันธรรมดานี่ โหติดแงกกับทางกลับบ้านผมอะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเกจอีกทีเนาะ เห็นไหมโอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับไหนๆถ่ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าทริปนี้เนาะที่ผมวิ่งไปส่งลูกค้านะครับ อัตราการบริโภคจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผมก็ขับมานะครับอีก ประมาณ 800 เมตรถึงแล้วนะครับ ก็อีก 2 นาทีเนาะ นะวันนี้เราก็มาส่งนะครับให้ทัน 8 โมง เพราะเดี๋ยวตอนช่วงสายๆลูกค้าไปข้างนอกเราก็จะได้มีเวลา present นะว่ารถใช้งานยังไงนะครับ ก็วิ่งมาประมาณสัก70 กว่าโลนะครับ ชั่วโมงนิดๆเนาะ 12.8 นะครับ อันนี้ก็รวมกับที่ก๊อฟเนี่ยนะฮะขึ้นไปลองตัวเรื่องของ ตัว เนี่ยผมอยากรู้อะเนาะนะครับ ตัวเกจตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้าสั่งมาแล้วให้ผมติดนะครับ ก็ไปลองตัวเกจมานะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ มีอะไรบ้างเนาะก็ น้ำมันก็อยู่ที่ 12.8 นะครับ ก็ ตัวเกจก็ถือว่าใกล้เคียงกับ ตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว นะครับ coolant เนี่ยตรงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ในส่วนอื่นก็เราก็ลองไล่กดดูว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับเผื่อใครสนใจซื้อพวกเกจมาติดด้วยนะฮะ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เราก็ มีทั้ง present รถเนาะการใช้งานรถนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มาดูพวก ตัว ต่างๆนานาเรื่องข้อมูลนะครับ ถ้าท่านเปิดกระดิ่งไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดเลยนะครับ วันนี้ก็เซอร์ๆหน่อยนะสระผมออกมานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ